ค่ะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะ พบกันในหมวดวิชาการค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆนะคะ มาเขียนคำกันค่ะ คำง่ายๆนะคะ เป็นการสะสมคำศัพท์ไม่ยากเลยค่ะอ่าเราไปเขียนพร้อมๆกันเลยค่ะ พี่ๆนะคะอาจจะเขียนลงในกระดาษก็ได้นะคะเด็กๆ หรือไม่ก็เป็นริ้วกระดาษสั้นๆนะคะ แล้วเด็กๆตัดเป็นคำนะคะลูกอ่าเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูเก๋จะคะจะให้เด็กๆเออลองนึกคำที่ครูเก๋เคยสอนไปในสมุดอนุทินค่ะอ่าคำแรกคำว่าอะไรนะ ไอ กอไก่ไก่เอกไก่นะคะเด็กๆอ่าไก่ เอ๊ะแล้วคำว่าอะไรอีกคะลูก อ่ามีสระอีกค่ะ แอ วอนอแวน แวนเอกแว่นนะคะเด็กๆอ่าไม้เอกเขียนตรงนี้นะคะแว่นอ่าแว่นของเรานะคะ แว่นตานั่นเองนะคะเด็กๆเอ๊ะแล้วคำว่าอะไรอีกคะลูก อ่า ปอ อีนอปีนอ่านะคะ ปออีนอปีน ฝึกเขียนและฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะ ค่ะแล้วเราไว้เจอกันวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ